สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเป็นการ รีวิวตัวไฟตัดหมอกนะครับผมเป็นไฟตัดหมอก LED นะ ซึ่งก็ซื้อมาจากในแอปสีส้มนะครับผม จะมาแทนตัวไฟตัดหมอกเดิมติดรถนะครับ ที่ผมครั้งที่แล้วผมเคยเหมือนกับว่า ถอดออกมา DIY เพื่อที่ว่าทำความสะอาดข้างในใช่ไหมแล้วผมก็ได้เกริ่นๆแล้วแหละว่าผมอาจจะไปซื้ออันใหม่มาเปลี่ยนนะครับผมก็เลยไป search หาแล้วก็ไปได้ตัวนี้มานะครับ ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมาก ราคาหน้าร้านใช่ไหมมันก็อยู่ที่ประมาณ500กว่าบาท ซื้อช่วง 11 11 ใช่ไหมมันก็ลดเหลือ 400กว่าบาทเองก็ไม่แพงก็เลยอ่ะลองสั่งมา รอของประมาณ 10 วันก็ได้มาละ เดี๋ยว จะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามชมกันครับ นี่นะครับผมไฟตัดหมอกที่ผมสั่งมานะ Suzuki Ertiga ของผมนะครับ ก็จะใช้อยู่ที่ขนาด 3.5 นิ้วนะ ภาษาจีนก็ไม่รู้เขียนว่าอะไรเหมือนกัน กล่องก็ดูดิ ยับยับบุบบุบี้บี้อย่างนี้มาเลยนะครับผม เปิดมาแล้วก็ มีอยู่แค่นี้จริงๆ ไม่มีอะไรให้ผมมาเลยนอกจากไฟตัดหมอก 2 อันจริง ๆ แล้วก็ เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ bubble ที่ห่อมาแค่นั้นเอง เอาออกมาดูนะครับ ดูจากงานนะที่ได้รับมาก็ไม่ได้ขี้เล็กขี้เหร่อะไรมากนะครับ ตรงนี้มันปรับขึ้นลงได้ด้วยนี่มันจะมีว่าขันน็อตปรับขึ้นลง ได้นะครับ เดี๋ยวตอนติดตั้งเสร็จอาจจะเราดูกันอีกทีหนึ่งเรื่องมุมองศาของเขานะครับ มันจะปรับได้นะขึ้นลง นี่เห็นไหมมันก็จะ ชัดๆเงยๆหน่อยนะ ปรับไม่ยากนะครับผมก็ใช้ไขควงสี่แฉกนะ แล้วก็จะเป็นตัวมีปลั๊กมาใช้กับไฟตัดหมอกก็เป็นแบบตัว หลอดแบบ H11 นะครับผมนี่หน้าตาของเขานะเป็น LED นะ แล้วก็เหมือนมีไฟDRL Daytime Running Light นะครับผมมาให้นะ ซึ่งเราสามารถต่อพ่วงได้โดยผ่านจากสายสีเหลืองนะครับ อย่างรถผมเนี่ย Suzuki Ertiga เนี่ยมันก็ไม่มี Daytime Running Light นะครับ เดี๋ยวผมว่าจะต่อพ่วงกับ ไฟหรี่ในรถแล้วกันนะครับผมวัสดุโดยรวมก็โอเค ดูแข็งแรงทนทานดีนะครับ ข้างในเป็น LED นะ ผมถามที่ร้านนะว่ามันเป็นสีอะไรเขาก็บอกมันเป็นทั้งสีขาวแล้วก็สีเหลือง แต่เมื่อกี้ผมลองต่อสายดูละลองหลายอย่างหลายวิธีมากละ ปรากฏว่ามันก็ได้แค่เฉพาะสีขาวนะครับ สีเหลืองมันไม่เห็นมีเลยนะไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็ใส่มันไปแล้วกัน ขาวก็ขาวนี่แหละ ซึ่งจริงๆไฟตัดหมอกสีขาวเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะ มันต้องสีเหลืองอ่ะ เข้าใจใช่ไหม สงสัยก็เต็มที่คงใช้ประโยชน์อะไรมากไม่ได้ก็นอกจากความสวยงามนี่แหละครับอ่ะอย่าไปคิดอะไรมากเลย อ่ะโดยรวมก็จะประมาณนี้ 400 กว่าบาท เขาว่ามันกันน้ำระดับ IP67 ด้วย ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจละ แต่ก็อ่ะไม่เป็นไรซื้อมาแล้วก็ ลองใช้งานแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเก็บของเดิมไว้เผื่อ มัน มีปัญหาก็จะได้เปลี่ยนคืนได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูตอน ติดตั้งและตอนเปิดไฟกันอีกทีนึงครับ ตอนติดตั้งนะครับรถแต่ละรุ่นก็อาจจะไม่เหมือนกันนะ อย่าง Suzuki Ertiga คันนี้แล้วผมก็สอนวิธีการถอดกันชนหน้าออกมาก่อน แล้วยังไงแล้วก็วิธีการเอาไฟตัดหมอกเก่าออกนะครับผม ส่วนรถแต่ละรุ่นจะเป็นไงเพื่อนๆก็ลองศึกษารถของแต่ละท่านเองนะครับผมเดี๋ยวผม มารื้ออันเก่าออกก่อน แล้วก็ลองเปลี่ยนอันใหม่ใส่เข้าไปดูให้ดูนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ สายสีเหลืองเนี่ยเดี๋ยวผมจะต่อจำเข้ากับ ไฟหรี่ของรถนะครับผมจะใช้ตัวนี้นะ เป็นตัวเขาเรียกว่าเหมือนตลับต่อสายไฟนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องใช้ตัดต่อสายไฟนะ เราใช้ตัวนี้หนีบสามารถเชื่อมต่อได้นะครับผม ซึ่ง รถแต่ละรุ่นนะครับ ไฟ หรี่ก็จะไม่เหมือนกันนะ อย่าง Suzuki Ertiga เนี่ยไฟหรี่ก็คือจะเป็นตัวหลอดนี้นะครับผมจะมีสายสีแดงกับสีดำนะ เดี๋ยวเราจะใช้สายสีแดงนะครับผม โดยใช้ตลับเนี่ยหนีบเอาไว้ แล้วก็ต่อพ่วง กับสายสีเหลืองของไฟตัดหมอกนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีกัน สายไฟนะครับผมก็ใช้แบบนี้นะ ขนาดไม่แน่ใจ AWG เท่าไหร่แล้วเพราะมัน <laughs> ลอกไปหมดแล้วเพื่อนๆก็ลองดูเอาแล้วกันนะ ผมว่ามันก็เป็นขนาดที่ไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อพ่วงกันก่อนไปตัวที่ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมถอดตัวนี้มาก่อน ถอดตัวไฟหรี่ออกมาก่อนเพื่อความง่าย นะนี่นะ นี่ โอเคเดี๋ยวเรา โอเคโอเค นี่ก็ใส่เข้ามาปั๊บ นี้โอเคแต่นะ โอเคอ่ะแน่นแล้วล่ะมั้ง อ่ะแล้วเราก็ร้อยสายลงไปเดี๋ยวเราค่อยใช้ เทปพันสายไฟพันอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็ร้อยลงไปข้างล่าง เดี๋ยวผมต่อให้ดูแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ นี่นะครับ แล้วก็มาต่อกันนะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเก็บสายไฟเดี๋ยวมาดูซิว่าไฟใช้ได้ไหม นี่ผมก็พันเก็บหมดเลยแล้วผมก็พันตัวนี้ด้วยเหมือนกับว่า มันล็อกไม่ค่อยแน่นยังไงก็ไม่รู้นะก็เลยพันเอาไว้อีกรอบหนึ่งเพื่อที่ว่าเวลามันแบบ เคลื่อนตัวอะไรเงี้ยจะได้แบบ มันจะได้แบบแน่นๆกว่านี้หน่อยนะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวไปทำอีกฝั่งหนึ่งกัน สวยงาม เสร็จสิ้นสวยงาม ติดทั้งไฟวงแหวนแล้วก็ไฟ LED นะครับทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวให้ดูว่ามันมีเส้นเห็นปะโหเห็นคัตออฟเส้นตัดเลยเห็นไหมนี่ยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ ก็เดี๋ยวลองใช้งานลองวิ่งดูก่อนแล้วก็ อาจจะรีวิวให้ดูอีกทีตอนวิ่งบนถนนนะครับผมว่าเป็นยังไงนะ อันนี้เดี๋ยวเราใช้แบบนี้กันไปก่อนอ่ะเดี๋ยวมาดูตอนรีวิวใช้งานบนถนนอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้เปิดตอนเช้าๆให้ดูนะครับว่าไฟเป็นไงนะ เห็นปะ เปิดทั้งไฟวงแหวน ต่อเข้ากับไฟหรี่นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ สวยงามสวยงามมาดูตอนเช้าสวยงามมากเลย เสียดายอย่างเดียวที่ว่ามันไม่มีสีเหลืองอย่างที่ผมคิดไว้แต่ก็ ช่างมัน400 กว่าบาทจะอะไรมากวะ เดี๋ยวกลับไปดูตอนคืนตอนที่เปิดใช้งานกันอีกทีแล้วกันนะครับ มีเรื่องโง่ๆจะเล่าให้ฟังครับผม ตอนแรกที่ผมใส่อย่างนี้ใช่ไหม ปรากฏว่าเดี๋ยวให้ดูไฟ อันนี้พอเปิดไฟปุ๊บนี่มันส่องอย่างนี้นะเห็นปะ เห็นคัตออฟไหมแล้วเห็นแสงไหมว่ามันเงยขึ้น ซึ่งจริงๆอ่ะมันต้องแบบนี้ มันต้องส่องพื้น ซึ่งจริงๆมันต้องอย่างนี้ มันต้องเอาตัวปรับเนี่ยตัวเนี้ย ชี้ลงพื้นนะชี้ลงนะไอ้แบบเนี้ย คือไม่ใช่แบบเนี้ย ไอ้แบบนี้คือไม่ใช่เนี่ยคือผิดนะเดี๋ยวผมต้องสลับฝั่งนี้ลงนะ ที่ถูกต้องต้องแบบนี้นะ มันถึงจะส่องพื้นเมื่อกี้พอผมลองเปิดตอนคืนนะปรากฏว่า มันยิงขึ้นฟ้าเลยมันดูแบบไม่ใช่อ่ะดูดิ โอ้ยมันก็ไม่ได้บอกเนอะมีคู่มือบอกเนอะว่ามันต้องเอาขึ้นเอาลงยังไงอ่ะเดี๋ยวขอแก้ตรงนี้แป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมจะลองเปิดเฉพาะไฟหรี่ให้ดูนะครับผม นี่คือไฟหรี่นะไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า ไม่ค่อยเห็นหรอกเดี๋ยวผมเปิดไฟตัดหมอก นี่ไฟตัดหมอกที่ติดมาใหม่ LED เป็นไง ตอนแรกที่ผมบอกไปว่าผม <laughs> ติดผิดข้างมั้งเหมือนว่าผมสลับด้านมั้งมันทำให้เหมือนว่าแทนที่มันจะส่องพื้นมันดันไปส่องขึ้นฟ้าไปเหมือนคัตออฟมันไม่ลงพื้นอ่ะมันไปขึ้นบนฟ้าแทนตอนเนี้ยเห็นไหม มันใช่ของมันละ ผมก็เลย ให้ดูนะครับสถานที่ก็ค่อนข้างจะ มืดนะครับก็จะค่อนข้างจะน่าจะเห็นกันได้ชัดนะครับเดี๋ยวผม จอดรถแล้วก็จะให้ดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะว่า ไฟตัดหมอก LED ตัวเนี้ย แสงถ้าเรามองจากนอกรถอะเป็นยังไงนะครับ นี่เราให้ดูข้างหน้าเนี่ยบรรยากาศค่อนข้างจะมืดพอสมควรเลยนะมันก็ ออกแนว สวยงามมากกว่านะมันไม่ได้ออกแนวใช้งานได้หรอกเพราะมันเป็นแสงสีขาวแสงสีขาวมันจะไปตัดหมอกได้ไงถูกไหมครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็โอเคผมว่ามันแสงค่อนข้างจะคมชัดดีใช้ได้เลย ยังไม่ได้ปรับอะไรที่มันแบบจริงจังสักเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปจอดตรงนี้หน่อยดีกว่า แป๊บหนึ่ง นี่เห็นป่ะข้างหน้านี่โคตรโคตรมืดเลยอะ ข้างหน้ามันเป็นคลองเดี๋ยวผมจอดรถแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูจากด้านหน้านะครับ นี่เห็นไหมครับ นะ แสงมันก็ ค่อนข้างจะคมชัดนะสำหรับ LED แล้วก็ ออกแนวกว้างๆนะครับไม่ได้พุ่งไปข้างหน้าสักเท่าไหร่นะครับ แต่ที่บอกไปมันก็คือมันออกแนวสวยงามมากกว่ามันคงแบบใช้ประโยชน์จริงๆคงไม่ได้เท่าไหร่ แล้วเชื่อไหมว่ามันปรับ ผมสามารถใช้มือกดปรับได้เลย แล้วจับนะเนี่ยผมเปิดไปสักพักแล้วมันไม่ค่อยร้อน เห็นไหม นะ <laughs> มันไม่ได้ล็อกอะไรแน่นขนาดนั้นนะมันใช้มือแบบกดปรับได้เลยอ่ะ เนี่ยแล้วจับแล้วไม่ร้อนเลยไม่รู้สึกร้อนเลย นี่ของผมก็ไม่ร้อนเพราะผมเป็น LED เหมือนกันนะเห็นไหม ตรงยังวะโอเคตรงแล้วเนาะ อ่ะประมาณนี้สำหรับ แสงไฟที่ออกมาตอนกลางคืนนะครับ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับผมกับการรีวิวแล้วก็ติดตั้งตัวไฟตัดหมอก LED นะครับผมสรุปกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ ว่าผมได้ไฟตัดหมอกมาจากในแอปสีส้มนะครับ ก็ราคาจริงๆมันประมาณ 500 กว่าบาท สั่งซื้อในช่วงที่มันพวก flash sale 11 11อะไรพวกนี้มันก็จะเหลือประมาณ 400 กว่าบาทนะครับผมจะขึ้นลิงก์รายละเอียดไว้ให้นะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูกันได้นะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งนั้นรถยนต์แต่ละรุ่นก็คงอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่อย่างที่บอกไปรถยนต์ของผมเนี่ยมันใช้ขนาด 3.5 นิ้ว แล้วมันก็ใส่ได้ในเบ้าตัวไฟตัดหมอกเดิมได้อย่างพอดีเลยนะครับรูเขามีมาให้4รูมันก็ใส่ได้ตามเดิมเลยรูมันตรงกันเป๊ะหมดเลยนะครับผม รถยนต์ที่คิดว่าใส่ขนาด 3.5 นิ้วเหมือนกันก็อย่างเช่นพวกมิตซูบิชิพวกมิลาดพวกปาเจโร่หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ผมจำรายละเอียดมากๆไม่ได้ละ ก็ลองดูแล้วกันเพื่อนๆก็ลองหาข้อมูลรถตัวเองก่อนแล้วกันนะว่าใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับ ส่วนแสงไฟที่ออกมานะครับผมก็ว่าจะให้คะแนนร้านนี้ประมาณสัก4ดาวก็พอ เพราะว่าก่อนที่ผมจะซื้อเนี่ยผมก็ถามเขาแล้วนะว่าแสงที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นแสงแบบไหนสีขาวกับสีเหลืองหรือว่าสีขาวหรือสีเหลืองแชทที่เขาตอบผมมาเขาก็ วงมาว่ามันเป็นทั้งเหมือนกับว่าทั้งสีเหลืองแล้วก็สีขาวเขาก็ทำให้เราเข้าใจอย่างนั้น แต่ปรากฏว่าพอเอามาใช้งานจริงๆแล้วมันได้แค่แสงสีขาวอย่างเดียวมันไม่ได้แสงสีเหลืองนะครับผมแต่ก็ดีตรงที่ว่าพอเราถามเขาว่าไอ้มันจะมีสายสีเหลืองสายไฟสีเหลืองอีกเส้นหนึ่งอ่ะเอามาต่อกับอะไร เพราะว่าในกล่องคู่มือมันก็ไม่มีอะไรบอกเราเลยนะเขาก็บอกว่าให้ไปต่อกับ DRL ซึ่งก็เลยคิดไปเองว่าอ๋อถ้า DRL ผมรถเรามันไม่มีนี่หว่าก็ต่อกับไฟหรี่แล้วกัน ซึ่งพอต่อกับไฟหรี่มันก็ใช้ได้แต่ผมไม่ได้ลองว่าต่อกับพวกไฟเลี้ยวมันจะติดไหมหรืออะไรไหมแต่ดูแล้วคิดว่ามันไม่น่าเหมาะกับไฟเลี้ยวเพราะมันเป็นวงแหวนไฟสีขาวอะผมว่าไฟหรี่เหมาะสมสุดแล้วนะครับผมเพื่อนๆก็ ลองดูแล้วกันนะอันนี้ราคา400กว่าบาทได้แค่นี้ผมว่ามันก็โอเคแล้วแหละจะเอาอะไรไปมากกว่านี้ใช่ไหม มันก็ นะตามหน้าตามคุณภาพนะครับผมแสงเสริงอะไรต่างๆที่ออกมาเพื่อนๆก็ลองดูในคลิปแล้วกันนะครับผมเรื่องราวในวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ